จุดนี้คือไก่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่หรือไก่เนื้อครับ
ครับเป็นไก่ไข่ครับ
ไก่ไข่
ไก่ไข่ของ ซี พี
อ๋ออันนี้
ที่เรา
ซี พี เขามาสนับสนุนโครงการ
ครับเป็น partnership ครับ กับผู้สนับสนุน
Partnership Part อ่า
ครับ ไก่ทั้งหมดเนี่ยเป็นไก่ของ ซี พี โรงเรือนต่างๆได้งบประมาณจาก ซี พี บริหารช่วยให้เรามาสร้างโรงเรือนให้เด็กให้ไก่อยู่
อืม
ให้เด็กได้เรียนรู้การเลี้ยงไก่ เด็กจะเป็นคนให้อาหารเอง เก็บไข่เองขายเอง
อืม ขายเอง
ครับ
เพื่อการเรียนรู้เนาะ
ฝึกการเรียนรู้
เขามี เขามาแนะนำก่อนไหมก่อนจะเรียน
ครับมาแนะนำครับเป็น partnership เลย
อ๋อ
ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งทุนทรัพย์
ไอ้ทุนทรัพย์
ครับทุกอย่าง
ผลผลิตแล้วก็ขายขายได้เอาเลยเอาไปเลย
ครับ ครับ ครับให้
วันวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีกี่ตัวครับ
ทั้งหมดในหนึ่งร้อยตัว
ร้อยตัว
ครับ แต่จริงเราจุได้สองร้อยตัว
ร้อยตัว
ครับในโรงเรียนเราจุได้สองร้อยแต่เราเลี้ยงหนึ่งร้อยเพื่อเป็นความรู้ก็พอไม่ถึงกับเป็นอ่า
ไป ธุรกิจใหญ่โตนะ
ธุรกิจใหญ่โตนักเอาแค่เป็นแหล่งเรียนรู้ ครับ
การเนาะ โอ้เยี่ยมเลยครับเนี่ยเรามีกี่โรงครับที่ได้ ของ ซี พี มาสนับสนุนมาส่วนร่วม
ก็มีเท่าที่ทราบในเขตหนึ่งในนครราชสีมาเขตหนึ่งก็เยอะพอสมควรครับมีหลายโรงครับ ซี พี หนึ่งสนับสนุนเยอะในเท่าที่มี อ่าหลักๆก็ในเมืองอาจจะเป็นโคกโคกขวดนะครับโคกขวดอะไรประมาณนี้ครับ
ปวด โอเคครับโอ้เยี่ยมเลย
เยอะอยู่ครับ
เด็กน้อยได้ได้ความรู้ดีไหมครับถ้าถ้าจบไปเด็กน้อยสามารถจะไปซื้อไก่พันธุ์ไปเลี้ยงเองกับบ้าน
ได้
มีมีความเป็นไปได้อยู่เนาะ
เป็นไปได้
แต่ว่าลงทุนเราก็ต้องเอาศึกษาเรื่องปัจจัยเรื่องอาหารเนาะ
อาหาร
ว่าจะพอเหมาะพอเพียง
ครับ
ไหม
ครับ
หรือใช้พืชเป็นส่วนหนึ่งในเสริมอาหารได้ไหมอะไรเด็กน้อยจะลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุน ครับ
ประมาณ
ลดต้นทุน
ผู้เยี่ยมนะครับเป็นพัฒนาที่กระสุนเอ่อกับกับ ซี พี
ครับ
ถ้าโรงเรียนอื่นถ้ามาสนใจมาพูดคุยก็ผอได้อาจจะมาติดต่อหาพันธมิตรเพิ่มเติมถ้าสนใจเพราะเป็นความรู้ของเด็กน้อยเองครับโรงเรียนบ้านใหม่เด็กน้อยบ้านใหม่กับชุมชนนี่เนาะมีหลายๆหมู่บ้านที่มาส่วนร่วมมามาเรียนกันนี่ตอนนี้เด็กน้อยอะไรกัน
มาศึกษาได้ ได้ ครับ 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 นักเรียนตอนนี้สองร้อยยี่สิบกว่า
สองร้อยยี่สิบกว่า
ยี่สิบอัพครับ
ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาด
กลางครับ
ขนาดกลางครับโอเคครับอ้าวโอเคครับเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อไปครับ